โอเคครับ ก็กับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่ได้เกม Lucky Neko นะครับ มาเดี๋ยวเรามาต่อด้วยเกมนี้กันเลยนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่ทุกคนขอกันเข้ามาบ่อยมากนะครับ วันนี้ก็จัดให้ไปเลยแล้วกันนะครับ ประเดิมเป็นเกมที่สองนะครับ รอบนี้มีเข้ามาที่ สี่พัน กว่าบาทนะครับ อ่ะ เดี๋ยว bet แรกนี้ผมจะเปิดไปที่ bet ห้าสิบ ก่อนนะครับ รอบนี้ก็จะลองใส่ auto สัก สามสิบ หมุนไปก่อนนะครับ มาลองดูซิว่า bet ห้าสิบ จะมีโอกาสได้ลุ้นเข้าฟรีหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมจะลองปั้นหาฟรีเกมไปเองก่อนแล้วกันเนาะ อาจจะไม่ซื้อนะฮะทุกคน แต่ว่าถ้าฟรีเกมรอบนี้มาลงให้ยังจริงก็อาจจะซื้อให้ดูสักไม้นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ bet หนักนะครับ ต้องดูทุนก่อนเนาะ ยังไงก็เอาใจช่วยหน่อยละกันนะครับ เกมนี้ผมก็เล่นต่อจากเกมกับตันโบตี้นะครับ เมื่อกี้ก็แวะเข้าไปจับเป็นเกมแรกนะฮะ โอ้โห ทุกคนแตกดีเหมือนกันนะครับ เกมนั้นเอาจริงแล้วก็ถือว่าเป็นเกมที่ผมไม่ค่อยมีดวงเท่าไหร่นะ เข้าไปเล่นทีไรก็โดนบ่อยมากนะครับ แต่ว่าวันนี้มาแปลกมากทุกคน แตกดีพอใช้ได้นะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นตามก็เข้าไปตามกันได้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุยกับเกมนี้กันต่อเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ สามแปดแปด โก นะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูช่องผมด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับกิจกรรมก็ประกาศผลเป็นวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับ วันนี้ก็ ยี่สิบห้า แล้วเนาะ โอ้โห เหลือแค่ไม่กี่วันเองนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมก็รีบเลยนะฮะ มาเดี๋ยวผมลอง bet ร้อยดู ดูซิว่าจะลงให้หรือเปล่านะครับ เกม Lucky นี่บอกเลยว่าถ้า combo ไหลดีนะครับ ยิ่งมีโอกาสได้ลุ้นเข้าฟรีสูงนะครับ แต่ว่าใช้แค่ scatter สี่ตัวนะทุกคน โอ้โห ตอนนี้ทุนผมเหลือประมาณพันกว่าบาทนะครับ จะรอดหรือเปล่าเนี่ย อ้าว โอ้โห นึกว่า scatter ตัววายนี่บอกเลยว่าเหมือน scatter มากนะฮะ ทุกคนลงพร้อมกันนี่คือตกใจหมดเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอเพิ่ม auto อีกสัก สามสิบ รอบเลยกัน หวังว่ารอบนี้จะลงให้นะครับ โอ้โห เข้าลายคิวเต็มๆเลยฮะ บวกมา สองพันแปดร้อย กว่าบาทนะครับ โอเค ไปต่อเลยนะฮะทุกคน ตอนนี้ก็เพิ่งได้กำไรมาประมาณพันกว่าบาทนะครับ ไปต่อก็ไม่รู้ว่าจะบวกเพิ่มหรือเปล่านะ เจ็ดจัด bet หนักไว้ก่อนนะครับ ช่วงนี้นี่ห้าบอกเลยว่าห้าบ่อยมากนะฮะทุกคน บางทีก็ไม่ค่อยจะรอดนะ <laughs> ก็แล้วแต่ดวงเลยกันเนาะ ดูซิว่าวันนี้ผมจะไปได้สุดที่เกมไหนนะครับ แต่ก็ตั้งใจไว้แล้วว่าจะจัดให้ทุกคนได้ดูสักเกมสองเกมแล้วกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็สำหรับค่า พี จี นะ ตึงหลายเกมมากนะฮะทุกคน อุ๊ย โอ้โห เข้าลายแซลมอนนะฮะทุกคน ไปต่อเลยเพื่อน โอ้โห วายลงได้สวยมาก วายลงได้สวยมาก คอมโบคอมจอย ไปอีกครับ ยังไปได้สุดอีกนะฮะ อ่ะ scatter ดึงลงมาดิ เจ้าพ่อเจ้าแม่ scatter scatter โอ้โห เชี่ย เฮ้ย หลุดเลยครับผม เกือบหลุดโลกไปเลยนะฮะ หัวร้อนว่ะ เนี่ย ดวงน่าจะมีแค่สามตัวนะทุกคน มันต้องลงสี่ตัวป่ะ มันถึงจะได้ลุ้นเข้าฟรีอ่ะ มา ขอให้ได้ ขอให้โดนแล้วกัน ต้องใจเย็นนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนก็ตามนะครับ ใจร้อนเหมือนผมไม่ได้นะ <laughs> ปกติผมใจร้อนทีไรก็ไม่เคยใจร้อนนะครับ ชอบจัด bet หนักนะฮะทุกคน ยิ่งแตกหนักนะ โอ้โห แต่ว่าหลังๆมาก็พยายาม soft ไว้แบบเยอะเลยอะ อ่ะ จัด bet สองร้อยแม่งเลย เดี๋ยวผมจะลองกดเองบ้างแล้วกันทุกคน ตอนนี้ก็ลุ้นไปแบบชิลๆแล้วกันนะครับ เกมนี้ไม่รอดก็เลิกแค่นั้นแหละนะครับ โอ้โห เริ่มเงียบแล้วนะฮะ อ่ะ ออโต้อีกสัก สามสิบหมุนแล้วกัน หวังว่าจะพอนะทุกคน ตอนนี้ทุนผมเหลือประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับ ไหลมาเถอะเพื่อน ใบพงใบพัด บึ๊บเข้าให้ คูณสอง โอเค ต่อปะ เฮ้ย ได้อยู่ มาดิ คอมโบคอมจอย คอมโบคอมจอย โอ้โห เข้าเต็มๆครับ สามพัน กว่าบาท ทุกคนถ้ามีตัวคูณนะ อื้อหือ บันเทิงแน่นอนนะครับ แต่ว่ามันไม่มีมาให้อ่ะ อ่ะ ตัวนี้ขึ้นมา แปดพัน แล้วทุกคน แตกหมื่นนี่ผมเลิกเลย เพ่นเลยนะฮะ อุ้ย หุย เชี่ย scatter ได้ปะล่ะ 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 โอ้โห ช่องสุดท้ายพอดีนะฮะ มา จะแตกหรือเปล่าเหอะ ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะฮะ bet ตั้งสองร้อยอ่ะทุกคน ก็ลุ้นไปพร้อมๆกันแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็สะสมตัวคูณไปก่อนนะครับ แต่ว่าถ้ามาแค่ตัวคูณไม่แตกก็ไม่ได้นะ มันต้องแตกด้วยนะครับ อ่า ตอนนี้เพิ่มคูณเป็นสิบแล้วนะครับ โอกาสแตกของเราเหลือแค่ห้ารอบสุดท้ายนะครับ แต่ว่าไม่มีตัวแพงลงเลยว่ะทุกคน อุ๊ย ใบพัด บึ๊บเข้าให้ สี่พัน กว่าบาท สวย ทรง เอ ก็มาครับ จังหวะนี้ โอ้โห เข้าปั้นเน้นๆ ฟรีเกม เฮ้ย ซ้ำป่ะ ซ้ำป่ะ scatter หนึ่งตัวนะครับ มาทีเถอะเพื่อน ขอช็อตเด็ดหน่อยแล้วกันนะ มา ได้เปล่า อุ้ย เชี่ย เฮ้ย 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 มาได้ไงก่อน โอ้โห โอ้โห ทุกคน พูดไม่ถูกเลยครับ ดอกนี้ อื้อหือ กี่ตัววะ ลงทีเดียวหกตัวนะครับ อื้อหือ หมุนฟรีเพิ่มอีก สิบสี่ รอบนะครับ เอาซิ นาทีทองแล้วทุกคน ยังไงก็หวานเจี๊ยบนะฮะ ภาวนาขอให้มันไม่พลาดแล้วกันเนาะ ไป ลุ้นไปแบบชิลๆเลยนะครับ จบฟรีเกมนี้ผมเลิกเลยครับผม สำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นตามก็เข้าไปตามกันได้นะครับ สำหรับโปรโมชั่นตอนนี้ก็จะมีเป็นโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกใหม่นะครับ เพียงมียอดฝาก ห้าร้อย ภายในวันขึ้นไปนะครับ รับฟรีไปเลยนะครับ แก้วน้ำเก็บความเย็นนะครับ กิจกรรมก็จะทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ ตลอดเดือนมีนานี้นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายโปรโมชั่นมากนะครับ ให้ทุกคนได้เข้าร่วมกันนะครับ แล้วก็ยังมีอีกโปรนึงนะครับ เป็นโปรปั้นดีมีเฮนะฮะ ทุกคนเพียงชนะ scatter สี่ถึงเจ็ด ตัวนะครับ รับโบนัสพิเศษไปเลยนะครับ สำหรับรายละเอียดของโปรโมชั่นนี้ก็ เข้าไปดูที่เพจไว้เลยนะครับ เพราะว่าผม ทิ้งรายละเอียดไว้ที่เพจเรียบร้อยแล้วนะฮะ มา ลุยกันต่อเลยนะครับ โอ้โห ตอนนี้ก็ขึ้นมาประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทแล้วทุกคน ผมว่ามีลุ้นว่ะ ถ้าแตกแสนนี่คือ โอ้โห โคตรสุดเลยอะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ <laughs> ตอนนี้เพิ่มคูณเป็น ยี่สิบสี่ แล้วนะครับ โอ้โห คูณแม่งโคตรเยอะอะทุกคน ถ้าโดนตัวแพงนี่ อื้อหือ เรียบร้อย นานแล้วนะครับ สำหรับเกม Lucky นี่ผมไม่ได้เจอช็อตเด็ดแบบนี้นะครับ เพราะว่าแต่ก่อนก็ถือว่าเป็นเกมที่ผมชอบเล่นมากนะครับ เป็นเกมที่เล่นง่ายแตกง่ายนะฮะทุกคน แต่ว่าหลังๆมาก็ ไม่ว่าจะเป็นเกม เสาถ้ำ เกม Lucky แล้วก็ไอเกมอัวนะครับ เกมพวกนั้นนี่คือเป็นเกมลูกรักผมเลยนะ แต่ก่อนนี่คือแตกดีมากนะครับ แต่ว่าหลังๆมาก็ ไม่ค่อย confirm เท่าไหร่นะว่ามันยังแตกดีเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ มันก็แล้วแต่ช่วงจังหวะการเล่นด้วยนะครับ แล้วแต่บางวันนะฮะ บางวันก็แตกดีนะครับ บางวันก็ไม่ได้เรื่องนะทุกคน <laughs> โอ้โห เชี่ยคูณโคตรเยอะ คูณ สี่สิบสี่ อื้อหือ เชโด โอ้โห ทุกคน จะแตกแสนหรือเปล่า เฮ้ย ผมว่ามันได้ว่ะ เรียบร้อย ชุดเดียวรู้เรื่อง รู้เรื่อง ทุกคนยังไปต่อได้อีกนะครับ ยังไปสุดได้อีกนะครับ แซลมอนแถวสอง ได้ปะ แซลมอน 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 อื้อหือ อดกินแซลมอนเลยว่ะ ทุกคน ถ้าลงแถวสองนะ คิดดู โอ้โห บันเทิงแน่นอนนะครับ เนี่ย แต่แค่นี้ก็บันเทิงแล้วว่ะ โอเค รวมยอดนะครับ หมุนฟรี ยี่สิบสี่ รอบนะครับ ก็แตกแสนไปเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห ทุกคน <laughs> อารมณ์ดีขึ้นมาทันทีนะครับ เมื่อกี้ยังหัวร้อนอยู่นะ มา ตอนนี้ออโต้เหลือประมาณ สิบ กว่ารอบนะครับ ก็ขอปิดไปเลยแล้วกันนะครับ พอแค่นี้ดีกว่าทุกคน แตกหนักขนาดนี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจก็เข้าไปตามกันได้นะครับ สำหรับเกมนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับ